ที่ซูซูรันแห่งนี้ คุณค่าความเป็นลูกผู้ชายของพวกเรา พิสูจน์กันด้วยกำปั้น
ฮัลโหล ฮัลโหล test นี่เกนจิ ทาคิยะ ต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเอง เอาละบอกมา ใครเจ๋งสุดในห้องนี้ ก็เลยมาเข้าเรียนที่นี่
ในอดีตที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถพิชิตโรงเรียนนี้ได้เลย
แกไปสอยเด็กปี 2ที่มีชื่อว่ารินดาแมนให้ได้สักก่อน
วัยรุ่นคือสิ่งที่ฟ้าให้มาหนเดียวในชีวิต จงทำให้มันเป็นที่น่าจดจำและมีความหมาย
ใครที่กล้าลุกขึ้นมาพังงาดเหนือเราที่ซูซูรันน่ะเราจะบดขยี้มันให้แหลกเป็นจุณไปเลย ฉันพนันเลยว่าวิวบนจุดสูงสุดของซูซูรันน่ะภาพมันต้องเจ๋งสุดยอด คิดเสมอว่าตัวเองเป็นคนแข็งแกร่งต้องมุ่งไปตามทางของตัวเอง ผมคือผมไม่ใช่คุณ ผมต้องทำได้ดีกว่าคุณ ผมจะทำมันให้สำเร็จ ผิดตรงไหนเหรอที่เป็นอีกา ดีกว่าเป็นนกในกรงที่ลืมวิธีบินไปแล้วถมเถไป มันดีกว่ากันเยอะเลย